ว้าว ว้าว สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้จะมาสอนการทำคลิปวิดีโอนะคะ วิดีโอค่ะทุกคน ก็เป็นวิดีโอนะคะคำคม วันนี้ก็จะพาไปทำ เราก็มานี่เลยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ โอเคนะคะ เราก็มาที่แอปนี้นะจ้าทุกคนตามเดิม InShot นะคะทุกคนค่ะ พาเข้ามาเลย InShot นะคะ เสร็จแล้วเราก็มากดวิดีโอนี่นะคะวิดีโอค่ะ มันจะนะคะวันเนี้ย โอเคนะจ๊ะ วันละเรื่อง มันก็อาจจะหลายเรื่องหน่อยถ้ามีเวลา พยายามใช้เวลาฮะ ก็ โอ้โห เป็นมากเลย เดี๋ยวจะพาใครเข้ามาแล้วก็ทักทายนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคนค่ะอ๋ออันไหนมันก็ดีหมดแหละเนาะ มันก็สวยๆอ่ะเอา เอานี้แล้วกันนะคะ สีแดง ลองคลิปนี้ดูนะคะทุกคนค่ะ ว้าว เป็นยังไงคะ ว้าว สีผ้าใบนะ อันนี้ก็ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะทุกคน เราก็ให้มันชัดๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายนะจ๊ะ โอ้โห เห็นดอกไม้แล้วมันสดชื่นสดชื่นจังเลย ใครเป็นบ้างเนี่ย ขนาดที่นั่งอยู่ยังมีต้นไม้เห็นไหมว้าว ยังมีต้นไม้อยู่นะคะ ข้างหลังเนี่ย ประดับประดา คนรักต้นไม้ก็อย่างนี้แหละ รักธรรมชาติมากเลย โอ้โห อากาศเย็นนะคะ รู้สึกว่าภูมิแพ้กำเริบนะคะ แต่ก็ตั้งใจออกมาให้ความรู้กันนะคะ ทักทายกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในการทำในหัวข้อนะคะ อันนี้ก็อ่านแล้วก็รู้สึกดีนะคะ ทุกคนค่ะ หัวข้อมีอยู่ว่า ตื่นขึ้นในทุกเช้าด้วย โอ้ ว้าว อันนี้ก็ลงไปแล้วนะฮะ <laughs> วันๆก็มีงานเยอะ เราก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจะต้องกัดไม่ปล่อยนะคะ ทุกคนค่ะ อยากจะสำเร็จอะไรต้องกัดไม่ปล่อยนะ เอาให้ได้นะ เอาให้ได้ ตื่นขึ้นในทุกเช้าด้วยนะฮะ กัดไม่ปล่อยนะคะ ตื่นขึ้น โห เช้าด้วย ว้าว ดูซิ หน้าตาเราบังเห็นไหม ก็ขอขอลงมาหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร ตื่นขึ้นในเช้าด้วย โอ้ ตื่นขึ้นในทุกเช้าด้วย เห็นไหม ถูกไปนะคะ ติ๊กถูกนะ ติ๊กถูกไป เสร็จแล้วเราก็มากดตรงวิดีโอสิ้นสุดนะฮะ เห็นไหม อ้าว ยังไม่ได้เหรอ ว้าว ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ ถูกไป เสร็จแล้วเรามาใส่อีก คำหนึ่งนะฮะ เอาให้เสร็จนะฮะ ความคิดที่ว่า คัดจมูกมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ คอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ ความคิดที่ว่า ต้องขออภัยด้วยนะ ออกมาให้ทุกวันมันก็มีความสุขนะคะตรง ความสุขที่ได้แบ่งปันกันนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายสวัสดีนะจ๊ะ ความคิดที่ว่านะฮะ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกไปนะฮะ ติ๊กถูกไปนะคะ แล้วเราก็จะเลื่อนนะ เลื่อนว่าจะเอา อ่า ต้องดูระดับด้วยนะคะทุกคนครับ อ่า ระดับนี้ก็ได้นะ เอาแบบง่ายๆนะเนี่ย แบบ basic basic เลย เพราะว่าครูยังไม่ถึงขั้น advance นะฮะ เดี๋ยวถ้าครูเก่งมากๆกว่านี้ครูก็จะสอนนะฮะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้ทุกคนได้เป็นได้เก่งเหมือนเรา ติ๊กถูกไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มานี่ใหม่ ว้าว คัดจมูกมากเลยนะฮะ สิ่งมหัศจรรย์ กำลัง เห็นไหม สิ่งมหัศจรรย์ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นคำที่ดีมากๆเลยนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งมหัศจรรย์ ว้าว เดี๋ยวครูจะไปโพสต์ที่กลุ่มคำคมนะฮะ สร้างแรงบันดาลใจ สิ่งมหัศจรรย์ กำลัง กำลัง โอ้โห เสียงลูกสาวหัวเราะ แสดงว่ามีความสุข แล้วก็ติ๊กถูกไปนะ เสร็จแล้วก็ เราก็เลื่อนว่าเราเลื่อนก่อนเลื่อนก่อนนะ เอาแค่ไหน ว้าว เออ สวยสวยสวย เสร็จแล้วเราก็มาที่วิดีโอสิ้นสุดนะฮะ ข้อความเราก็จะไปกับ อันนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกไปด้วย อ๋อ เห็นไหม เราก็ได้แล้วนะ เสร็จแล้วก็มาใหม่จ้ะ มาใหม่ มาใหม่ ตื่นขึ้นในทุกเช้าด้วยความคิดที่ว่าสิ่งมหัศจรรย์กำลัง จะเกิดขึ้นกับเรา เห็นไหม จะ เกิดขึ้น กับ เรา เห็นไหมล่ะคะ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกไปนะฮะ ติ๊กถูกไปนะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมา แค่ไหนเออ แค่นี้พอ โอ้เสร็จแล้วก็วิดีโอสิ้นสุดนะจ๊ะ ทุกครั้งนะคะ อย่าลืมนะฮะ แล้วก็มาที่ข้อความอีกนะคะ ตัวที ก็เห็นด้วยพิมพ์ใช่ ว้าว ติ๊กถูกไปก่อน แล้วก็เห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วยนะฮะ เสร็จแล้วก็ พิมพ์ อุ้ย ตา ตาก็เริ่ม <laughs> เห็นด้วยพิมพ์นะคะ ทุกคนค่ะ ว่าไงจ๊ะ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ว้าวว้าวว้าว มาแล้วมาแล้วนะคะ ว้าว มีลูกค้ามา มีลูกค้ามาเงินก็ต้องเอาก่อน โอเคนะจ๊ะ ทำงานไปด้วย เห็นไหม ให้ความรู้ไปด้วย พิมพ์ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้นะฮะ โอ้ย ความสุขเราก็อยู่ตรงนี้ ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้ทำในสิ่งที่รัก เห็นไหม แล้วก็ติ๊กถูกไปนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มากดที่วิดีโอสิ้นสุด ว้าว เดี๋ยวดูซิ โอ้ย อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตายแล้ว โทษทีนะคะ เอาติ๊กถูกไปก่อน ว้าว ทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาที่ อ่า เพลง อุ้ย ยังไม่เอา เอานี่ดีกว่า ยังไม่ได้ใส่ ขอใส่เครดิตก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมใส่เครดิตของเรานะฮะ เป็นยังไงบ้างคะ ภาพชัดเสียงชัดไม่เอ่ย รู้สึกว่าสัญญาณเน็ตจะมีปัญหา มา เดี๋ยวนะฮะมาตรงนี้ก่อนว้าว ขออนุญาตนะจ๊ะโอ้ย จะอยู่ไหมเนี่ยมือก็ยิ่งไม่ค่อยจะนั่นอยู่ ว้าวจะเอาตรงไหนดีคะทุกคนว้าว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  เห็นไหมเออ ให้เอียงเอียงเออเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ โอเคติ๊กถูกไป วิดีโอสิ้นสุดเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกนะจ๊ะทุกคนเสร็จแล้วเราก็มาใส่เสียงเพลงนะจ๊ะ เอาเพลงอะไรดีว้าวว้าว พามาเลือกเพลงก่อนนะคะชอบแบบไหนสไตล์ไหนโอเคมีให้เลือกมากมายนะ จิ้มจิ้มดูนะ ว่าชอบแบบไหนแบบทะเล เออชอบชอบเสียงนี้ Winder Wender ไหนลิบราดูสิ อ่าลองดูอันนี้สิ Remember เอาเสียงนี้นะคะทุกคนค่ะชอบไหม ดูดูเสียงนี้ก่อน เรน อันนี้ดีกว่า ชอบกว่า ว้าวเห็นไหมล่ะคะทุกคนค่ะ เอาลองพรีวิวดูนะ เดี๋ยวเอารูปเราออกมาก่อน เอามันซ้อนกัน ว่าแล้วเชียว โอ้ยประเทศไทย มันซ้อนกันนะคะทุกคนค่ะ นี่มันซ้อนกันเนี่ย โอ้ย มันซ้อนกันไม่ได้ดูทีแรก เห็นไหมล่ะเห็นไหมเล่า โอ้ย ทำไงดีอะ แก้ยังไงดีคะ แก้ยังไงดีล่ะคะโอ้ ว้าว เอามันก็ไม่สวยสิเนาะ เนี่ยเส้นนี้มันมันทับกันเนี่ย กำลัง เออ ขึ้นซ้อนกันนะคะทุกคนค่ะ โอ้ยถึงว่าดิ เห็นไหมมันซ้อนกันแล้วทำไงคะเนี่ยแก้ยังไงคะ แก้ยังไงคะใครรู้บ้างว้าวว้าวอ้าว อ้าว เราจะอะไรไงเนี่ย โอ้ย ทำไมพลาดอย่างนี้เนาะ ไม่น่าเลย กำลังเนี่ยมันซ้อนกันนี่ค่ะทุกคนค่ะ ยังนึกไม่ออกว่าจะแก้ยังไง มาที่ข้อความเหรอว้าว แถวไหนเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนะฮะกำลังจะเกิดขึ้น เนี่ยมันซ้อนกันสองแถวเนี่ย แก้ตรงนี้เหรอเดี๋ยวลองซิ ตื่นขึ้นทุกเช้าอ้าว โอ้ย แก้อันนี้อันนี้อันนี้เอา โอ้ยแก้ได้ มหัศจรรย์โอเค เห็นไหมติ๊กไป เดี๋ยวนะคะทุกคนค่ะ แก้ได้แก้ได้โอเคนะ ขอเข้าไปทีใหม่ เมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ อันนี้ก่อน มหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์ความคิดที่ว่าสิ่งมหัศจรรย์ จะเกิดขึ้นกับเรา เนี่ย ใช่ อันนี้หาตัวนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ว้าวมันอยู่ตรงไหนแล้วอันเนี้ย แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยมันไปไหนอ่ะยังงงกันเนี่ย โอ้ย เอา อันนี้หาไม่เจอนะคะทุกคนค่ะ อืม เดี๋ยวดูซิเอาใหม่ใหม่ พรีวิวใหม่ก่อนโอ้ ได้แล้ว ตื่นขึ้นในทุกเช้าด้วยความคิดที่ว่าเหตุสิ่งมหัศจรรย์กำลังเกิดขึ้นกับเรา เห็นด้วยพิมพ์ใช่อ่าเห็นไหม โอเคแล้วก็ติ๊กถูกไปนะคะทุกคน ว้าวโอ้อ้าวคุณพ่อกลับมาแล้วเหรอคะ ได้อะไรบ้างคุณพ่อ ได้เปล่าได้เปล่า ปลาตะกร้า
ช็อปใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอปกดรับของขวัญ Welcome Gift เลือกเครือข่ายที่ต้องการ
ว้าวได้ปลาตะกรับมาเนี่ยตะกรับอร่อยนะคะ
ใส่เบอร์มือถือ แล้วคลิกชำระเงินราคาศูนย์บาท ง่ายๆแค่นี้
ว้าวเห็นไหมบันทึกนะคะทุกคน ได้แล้ว บ้านเลยเดี๋ยวแม่ทำลูก ไปหลังบ้านเลยน้องไม้ เดี๋ยวแม่ทำนะจ๊ะเดี๋ยวหาข้าวให้พ่อกินก่อน ว้าวว้าว รอบันทึกก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวหาข้าวให้ คุณ พ่อบ้านกินก่อน มีไข่เจียว ไข่ลูกไม้ลูกไม้เอาอะไร แกงส้มไหม ตักข้าวมาให้พ่อด้วยลูก นั่นแหละหาข้าวให้พ่อเลย ว้าวว้าว เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็ติ๊กถูกไปนะคะทุกคนค่ะว้าว เราก็ได้คลิปวิดีโอของเรา เสร็จแล้ว จะพาไปโพสต์นะคะ เราก็ออกไปนะคะออกไปออกไป
แล้วของเราไปไหนอ่ะ
ไหนก็นี่ยังไงนั่นน่ะช้อนแบตให้อยู่อ่ะ
แท็บเล็ตอ่ะ
อ๋อลูกเอาไปเออ ลูกเอาไป
ที่นี่เล่นไม่ได้เล่นแล้วเวียนหัว
เวียนหัวก็ไม่ต้องเล่นนะคะ เราก็ไปที่นี่นะคะไปโพสต์นะคะ
โพสต์ไม่ได้
ว้าวอยู่ร้านเลยเย็นสบายสบาย ช่วงนี้ก็บรรยากาศมืดนะคะทุกคน มาดูหน้าร้านบรรยากาศหน้าร้านเราโอ้โห ว้าวช่วงนี้กำลังมืดนะฮะกำลังมืด กำลังมืดว้าว อืมคันจมูกมากเลย เราก็มาตรงนี้นะ มาตรงว่าเขียนอะไรเนาะสักหน่อยเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็จะอัพวิดีโอที่เราทำนะฮะเมื่อกี้นะฮะ อัพโหลดเลย
อ้าว มาแล้วแม่
อ๋อ
แม่
รอรถเครื่องอยู่
ส้มตำอยู่ไหน
เนี่ยได้แล้วนะฮะเสร็จแล้วเราก็อัพโหลดนะฮะ
โอ้เข้าตู้เลยเหรอ มันจะไม่เซ็งเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับสั่งไว้แล้วอะ
ป้าว่าลืมแน่เลย
รอรถเครื่องอยู่เอารถเครื่องกันไป
โอ้ ขอบคุณมากที่มา อยู่ไหนไม่รู้ โอ้
อันนี้เป็นคำคมที่ให้กำลังใจนะคะคำคมวันนี้
อ้าวหนึ่งร้อยแบงค์ร้อยป้า ตอนตอน
คำคมวันนี้
จะเอานี้
ฮะ
อันนู้น
มากินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวให้ ไปกินข้าวก่อนเลย เดี๋ยวให้กินข้าวให้เรียบร้อยนะคะ ว้าวรออัพโหลดแป๊บนะคะทุกคนค่ะ
เออขอบคุณครับ
เดี๋ยว กินข้าวก่อนกำลัง
ป้าตัดเสร็จนานแล้ว
ทำงานอยู่แป๊บ
รอรถใครเอารถไปไม่รู้ รอแม่ง
ไหนละช้อน
ช้อนอยู่หลังบ้านไง ให้น้องไม้ล้างจานด้วย เดี๋ยวจะไปทำปลาให้ล้างจานเลย ว้าวว้าวว้าวไปล้างจานเลยลูก คนเก่งของแม่ อืมเห็นไหม เสร็จแล้ววิดีโอของเรา สวย ดูต้นไม้แล้วมันสดชื่นนะคะทุกคน
อันนี้เนื้อหรือหมูเนี่ย
หมูจ้าหมู
แต่นะผมก็รู้ แต่ก็รู้ว่าขายหมดวันนี้
ว้าวเป็นยังไงคะ
เนี่ย
ชอบไหมคะ ระหว่างรอ เห็นไหม
หยุดยาวพรุ่งนี้มาเต็มที่แล้ว
เรียบร้อยนะคะทุกคน มาดูสิ ว้าว
วันนี้มาหากินแล้ว
ว้าวว้าว ดูสิ โอ้ ว้าวว้าวว้าว
รอถึงลูกมาเก็บร้านเหนื่อยกูจะมาไหม ก็ไม่มา
ว้าว มาดูว่าใครเม้นเราบ้าง
รู้สึกกันไม่ต้องมา
โอเคนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
นะ
พอดีว่า
ทำให้การมาเลยฮะ
จะไปทำงานต่อ พอดีคุณสามีเขาได้ปลามา เราก็ต้องไปทำใช่ไหมคะ ไปทำกับข้าว โอเคนะคะทุกคนค่ะ
เอายังไม่เอาไปเก็บเงินหน่อย
สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่า ไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์แบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆนะคะ ไปช่วยเหลือคนที่เขาทำไม่ได้นะคะ เขาจะได้ทำเป็นนะคะ ก็ดีใจกับทุกคนที่ทำได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ว้าว จบจบจบว้าว